ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragon Dogma Dark Arisen หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ทำ quest แล้วก็เข้าไปเก็บของในคลังสมบัติของในอาณาจักรมาแล้วนะฮะ EP นี้เราก็ต้องขึ้นเหนือมาเพื่อทำ quest กันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ quest เราก็คือ quest Danny Salvation ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงจุด quest ละว่าจะมีอะไรใน EP นี้มันจะเป็น EP ที่ยาวนะคือตอนแรกเนี่ยเขาไม่ให้เรา
Ready for battle.
Cutscene เขาไม่ให้เราเข้ามานะทหารนะเขาบอกเราไม่น่าไว้วางใจ บอสซ้ำบอสซ้ำบอสซ้อนอีกแล้ว เราเคยมีอดีตกับฉากแบบนี้นะรอบนี้เราจะต้องเอาให้ผ่าน แต่ว่าคงไม่มีใคร มันเมืองเดียวกันกับไอ้ที่มันยิงไอ้นี่แต่เราเลยปะ
Don't let them drag you off.
อยากให้มันเกาะหัวเรากันแล้วเราก็ให้หมอบลงเอาทำไมมันไม่เกาหัววะเนี่ย
Fight for its unarmored! Fight with lightning!
จับฉันสิ
Snatch up any husk!
โอ้หวังจะได้หลุดถ้ามันยืนเฉย
Combat attack cannot pierce its armor. Now attack! Oh! Broken loose! Not chance! The helm protects its eye.
ก็งงแล้วทำไมมันไม่ดึงผมเราเนี่ยปกติคือเราต้องขอหัวมันนะแล้วมันก็จะดึง เราก็จะไปตีจุดอ่อนมันได้แล้วเกมแม่งชอบหลอนตีขาก็ได้วะตีตูดตีตูดอุ้ยขาสวยหนึ่งตัวเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง
Please,
ล่วงมาแล้ว
help me!
เตะหลังหนึ่งที
It'll take more than that. Slay them before they can use their voice!
วิ่งไปไหนเนี่ย
Look! Tis mad with rage!
เนี่ยเกาะไว้ เร็วจับหัว เร็ว เสยผมหน่อยรู้หมวกจะได้หลุด
Aim for its weapon arm!
หรือมันฉลาดขึ้นมามันไม่ยอม เสยผมให้เราเลยนะ แล้วแบบว่าจุดอ่อนของมันคือตรงหัวไง เรียบร้อย กดผิดไปแล้ว
We must do aught about its armor.
แล้วมันมีโล่ ตีไม่เข้า
Fight for its unarmored!
ควันตูดเกาตูดเกาตูดเป็นไง โอ้โหเกาตูดจนล้มเลย สภาพ
The helm protects its eye! I cannot reach its armor.
แรงมาก แรงมาก
Let's have that helm off! Its armor is rent!
เรียบร้อย สองตัว มีกล่องอะไรให้เราเก็บไหม เลือดจะไม่ลดเลยอ่ะ เมื่อกี้ไอ้สองคนนั้นมันวิ่งหนีเข้าไปข้างในนะเห็นว่าข้างในน่าจะมี something
I shall restore your
คือ ซอมบี้ จากที่เราบ่นมาเนิ่นนานว่าไม่มีใครเห็นความสำคัญของเรานะเขาก็เปิด เรียกได้ว่าเปิดห้องคลังสมบัติให้เราเลยแต่เป็นคลังสมบัติที่ไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเราเท่าไหร่
I learned beasts. There! Little bones that move on their own!
คือรู้สึกว่าเกมมันก็อวยอะไรนะ
It'll take more than that!
ไอ้พวก เราควรไปสำรวจไหมจริงๆเราไม่อยากได้อะไรแล้วอะ
What's this? I'll heal your wounds.
มีทหารมายืนอยู่นี่ โอ้เหลือจะเชื่อ เพื่อนคือปราสาทนายโดนบุกหรือเปล่า นายยังไปยืนชิว
Sorcerer! A captive soldier. Quickly, Arisen.
นี่
They attack in quick succession.
โดนอะไรวะนี่
I shall blind it! Well before striking.
นี่ไงเพื่อนยืนอยู่ข้างกำแพงอยู่เลยเนี่ย
Stay on, one at a time. Scatter those bones!
เราไปต่อกันเถอะ
An explosive will have this wall down.
From beyond the gate.
นี่ไง ถึงว่ามันมีทางให้ไปต่อ แต่ว่าเราน่าจะต้องไป ทางนี้ไม่ก็ทางนั้น น่าจะทางนี้ โอ้โห นี่มันซุมนักบวช ไอ้แก๊งของไอ้เอริสันนั่นแน่เลย ไอ้ที่เราไปเจอมันใต้ดินน่ะ เดี๋ยวเวทน้ำแข็ง กระตุก จัดจัด โอเค
They're left exposed after a grand strike.
100 บาทถ้วน ได้เลี้ยว ซ้าย
This looks interesting.
คัดซีน
Mad! Salvation is mad to conjure up such monsters. They'll be eaten, sure as the rest of us. Forgive me, sir,
นี่มัน
but I'll not open this door.
สถานการณ์อะไรกันเนี่ย
I'll not be food for those beasts.
ขอโทษด้วยนะ ผมไม่สามารถเปิดประตูให้คุณได้จริงๆ ก็คือ
I'll get the weaklings out of the way.
แค่คิเมล่ากลัวกันทำไม แต่มันเป็นคิเมล่าแบบ ไม่ใช่คิเมล่ากองก่อยว่าเป็นคิเมล่าแบบ คิเมล่าโหด
Beware!
มือว่ะ ไปน้องแพ้ ตาน้องต้องไปเด่นละ
Strike with all you have!
สวย อ้าวตายเลยเหรอ โอ้ คือนักเวทมันเริ่มตึงเลยไง
Then it's slain? Amazing! Sir, you are amazing!
นี่มันสุดยอดมาก
I thought the Arisen little more than the stuff of old tales.
คุณสุดยอด มาก
How wrong I was.
แต่ว่า มีเรื่องมากกว่านี้อีกคุณอาริเซน
Huh? The door? The door? Of course, sir.
ขอโทษ นะกับสิ่ง ที่ผมทำไป
I shall open it straight away.
เรื่องประตูแน่นอน ผมเปิดให้เดี๋ยวนี้แหละ ก็นะก็เข้าใจได้แหละ ใช่ ไหม
Will be easier going searching this area now.
เป็นเราเรา จะเปิดเหรอ
Leave it to me.
เราไม่ใช่อาริเซนนะเราตายแล้วตายเลย เป็นซากเร็วมาก เก็บไว้เผื่อได้ใช้ตีบวก เขาเรียกอะไร enhance enchant โอ้
Let's have a look.
To the roof!
ไป ขอโทษฮะ โอ้ยช่วงนี้ก็ อากาศหนาว
Please, no mortal, stay protect.
วันที่อัดเนี่ยวันที่ลงอาจจะไม่หนาวแล้ววันที่ลงมันอาจจะไม่หนาวแล้ว
If they hate fire, they'll loathe this!
แม่งบัฟสายฟ้าให้ตีไม่เข้าเลย ขอบัฟไฟหน่อยฮะเพื่อน
Fire!
เดี๋ยว หลับ อย่า
They fear the flames. Wreath your weapons in them.
Find an opening, then strike. Strike all spells harm.
ขอบัฟไฟไม่ได้เหรอ มาปั่น ปั่น
Burn them to ash!
ไม่ใช่เครื่องซักผ้าแต่ก็อยากปั่น
Don't allow them to swarm.
โอเค วิ่งฟับฟับวิ่ง เฮ้ยเร็ว รีบไปช่วยทุกคน วีได้ปั๊บไปแล้ว ตัวนี้มันถึกมากเลย
They rampage indiscriminately.
ต้องห้าม ให้พี่ทหารตาย ตีแรงด้วย ขอบัฟไฟหน่อย
Merciful Maker, I am glad to see you. The leader is just beyond.
ดีใจ มากที่เจอคุณ
Pray, go and put him to the blade.
ตอนนี้ผู้นำได้ นำเราไปแล้ว อวยพรให้ อะไรอะ put him to the bed
Ah, but first, take what you will from the storeroom. 'Tis the least we can offer.
เขาบอกว่า but first take we will from the storeroom This the last we can offer you เขาจะพาเราไปที่ห้องเก็บสมบัติอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
It'll take more than that.
จะเปิดประตูให้เราเรื่อยๆ ไปไหนแล้ววะ แค่นี้เหรอ แค่นี้เลยเหรอ มาอีกแล้ว นี่ไง
Ah, you visit.
ยินดีต้อนรับอาริเซน
Welcome.
Welcome
It would seem our fates are closely bound.
Help room Help ฉันเห็นโชคชะตาแล้ว ล่ะมันใกล้เข้ามาแล้ว
The honeyed sting of destruction will find this place, and all the world in its turn.
น้ำผึ้งแห่ง การหลับไหลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
Indeed, the coming night ill needs us,
จุดของโลกกำลังจะใกล้เข้ามา
its faithful harbingers. <laughs> Just as you in your hubris cannot hope to stop the divine beast that marked you.
แค่นายคนเดียวน่ะไม่สามารถหยุดพวกเราได้หรอก
Before its might, you stand as useless and frail as this ungainly contrivance of brick and mortar.
นะ ท้ายก็จะถูก ใช้แล้วทิ้งอ่ะเกณฑ์อ่ะ
Nonetheless, the price you might delay the dragon's coming is blasphemy just the same.
ต้องอาสาต้องอาสา นะโม ว้าฮ่าฮ่า เอา มันมีจริงๆไหมแบบเนี้ยแบบว่า โอ้โห ต้องมีปรมใช่ไหมที่เขาถึงต้องกลายเป็นคนแบบนี้เลย
I had brought my flock to see these walls reduced to dust. But first they shall peel the flesh from your bones, my dear Arisen.
หัวเราะได้ อร่อยมาก เอาแล้วเรายืนยิ้มเหรอ เมื่อกี้คือยืนยิ้มเหรอ โอ้ยอมเป็นแบบ เครื่องบูชายันแล้วก็กลายเป็น ปีศาจ น่าจะตึงเดี๋ยวเราใส่ธนูไฟ เอาดาบคิดาบหล่อ เนี่ยต้องยิงให้มันล่วงใช่ไหมแล้วมันก็จะเราก็จะฟันมันได้ ตอนนี้ โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย ทนไหมนะทุกคน มันอยู่ในม่านหมอก แต่เราต้องเคลียร์ลูกกระจอกให้หมดก่อนใช่ไหม ยิงได้ยัง ยิงไม่เข้าแฮะ ตีไม่เข้าสักตัวเลย ว่าแต่ทำไมทุกอย่างมัน slow motion slow mo เธอ ได้ยัง ผมตีพี่ได้ยัง ตัวหนึ่ง อะไรวะเนี่ย แบบนี้แปลว่าใช้ได้แล้วเหรอ ก็คือเราไปตีพี่เขาได้แล้วปะ เอาธนูไฟเราหมดไปแล้ว บัฟไฟให้หน่อยได้ไหมเนี่ย แม่งเราไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อโดนสาบโดนเสิร์ฟอะไรขนาดนี้ หรอเรามีไอเทม โอเคจะช่วยอะไรได้ไหม อุ้ยช่วยได้ว่ะ
Cannot take much more.
เพื่อนผมขอ buff ไฟหน่อยฮะ สวย สวยมาก ขออะไรได้อย่างนั้น มา ตอนนี้จะต้องเคลียร์ลูกกระจอกมันให้หมดแล้วมันก็จะ ร่วงลงมาใช่ไหม
Mind your own stricken with torpor.
นี่น่าจะตายแล้ว
Be rid of those on land first.
ตายแล้วหนึ่งตัว กลับสู่อ้อมกอด อ๋อคือเราต้องไปเหมือนตีให้เกาะมันแตกใช่ไหมพอมันร่วงลงมา
Stay calm. Let us strike with fire!
แต่อันดับแรกต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนแล้วมันจะลอยลงมา มีแต่คนที่รู้ก็ไม่รู้เท่านั้นแหละ เนี่ยเดี๋ยวมันร่วงลงมาเราก็รีบไปฟัน แล้วเกาะมันก็จะแตก
Rid of those on land first.
โอ้โหเรียบร้อยดิอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะอาจจะผิดก็ได้แต่มั่วไปก็ผ่านแล้ว คนหัวเราะ
I fear I have misjudged the extent of your skill, dear Arisen.
ฉัน กลัวว่า
I see it was folly to worry of walls and armies while you still live.
skill ของนายอาจจะไม่พอที่จะตัดสินอะไรนะ ขอโทษด้วยที่นายยังมีชีวิตอยู่ยังไงก็ตาม
However, it seems my regret will be short-lived.
ดูเหมือนว่าชีวิตก็เหลือไม่เยอะแล้วล่ะ
Don't you feel it? The very air
ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมบนอากาศเนี่ย
dances around us.
กำลังเต้นอยู่รอบๆ
The long night is come!
เรา
The dragon's reign at last begins!
ค่ำคืนอันยาวนานได้ เข้ามาแล้ว ออนกลับมาแล้ว โอ้โห นี่ไง
Merciful winged death!
คือปีกแห่งความตายซะ
Oh, powerful and merciless Grigori! Behold, you unrepentant blasphemers! This is absolute truth! This is salvation!
อ้าวผลแรกเลย คือ salvation เนี่ยมันแปลว่าความรอดความอยู่รอดอะไรเงี้ย
The rantings of an upjump zealot make for tedious listening. His ilk serves no role in what is to come.
เขาไม่รู้หรอกว่ามีบทบาทอะไรกับเรื่องที่กำลังจะมา
Only my death
หมายถึงว่าไม่
will staunch the flood of destruction, a task still far beyond your means.
มีผล ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าความ ตายของฉันคือจุดหมายของนาย
If you would face me, seek me out, and I shall allow it.
นั่นแหละคือเหตุผลที่นายมีอยู่ ถ้าต้องการที่จะ เผชิญหน้าแล้วฉันแล้วก็ออกตามหาฉัน
But heed the zealot's lesson well.
สิ
When the weak court death, they find it. Until then,
จนถึงตอนนั้น
I shall hold your little keepsake safe. Your dragon forged will speak for my diligence in that. The choice falls not to me, nor to the whims of fate. It is yours alone.
โชคชะตาไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลย มีเพียงนายเท่านั้น เพียงคนเดียว คือเขาบอกว่า จนกว่าที่ จะฆ่าฉันได้เนี่ย ฉันจะเก็บหัวใจของนายไว้ก่อนนะ ให้ออกไปตามหาฉันซะ เดี๋ยวดราก้อนฟอกจะบอกเองร่างจำแลงมังกรก็จะคุยกับเราต่อไป โอ้โหเขาจบง่ายๆอย่างนี้เลย สรุปคือเรียกมังกรมา แล้วมังกรก็ไป สงสารเขาเหมือนกันนะ ที่ทำมาทั้งหมดสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย มังกรมาคุยกับเรา เหมือนเรียกมังกรมาคุยกับเรา3คำแล้วก็ไป โอ้ยังไงตัว โอ้ The Final Battle อย่าบอกนะว่านี่คือ quest สุดท้ายแล้ว ต้องไปสู้ที่ไหน เอาอะอ๋อ เราต้องมาที่อีคุยกับอี Dragon Frog ใช่ไหมอีนั่นน่ะ ไอที่อยู่ในถ้ำอ่ะ เออ ต้องวิ่งไกลเลย
Best we spoke to the dragon.
โอเคครับเพื่อนๆ
Face the dragon and return to the dragon.
สำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
It's up to you. Leave it to me.
Subscribe ช่อง Jaeliez แล้วก็ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ